สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cont.Fusion Channel ครับผม Iron Man Mark 85 Avenger Endgame ครับ แกะดีกว่า จีดี อันนี้น่าจะจบไวครับ มีเอฟเฟกต์นิดๆหน่อยๆ แล้วก็มือแค่นี้เลย เจนเจน Mark แปดสิบห้า สีสดใส ดูที่พลังงานอาร์ครับ สีค่อนข้างฟ้าเลย ฟ้าตา ขอแสงอีกนิดนึง เออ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  นี่ไง ฟ้า ฟ้าแล้วนะ ฟ้าแล้ว ฟ้าเล็กน้อย อ๋อ พลาสติก มาจากข้างหลังฮะ พลาสติกอยู่นี่ หลุดแล้ว ก้มหน้าครับ เงยหน้าครับ เงยครับ Iron Man ฮะ เงย เงยไม่ได้ เฮ้ย ตัวนี้เงยไม่ได้วะ เฮ้ย ตัวนี้เงยไม่ได้ เอาหัว ตัวนี้มองตรงอย่างเดียวครับ ก้ม โอ้โห หลังเปิด เห็นถึงแกนในเลยทีเดียว อืม ข้างล่างก็เปิด ข้างบนก็เปิด เอา เอ็นตัวสิจ๊ะ มีเปิดเล็กน้อยครับตรงนี้ แขนอ่ะ หมุน วืบ สามร้อยหกสิบองศาครับ ศอก นี่ ข้อมือ อ่ะ ข้อมือหมุนได้ วืววว ไบเซปครับ หมุนได้ กางแขนสิจ๊ะ แขนแชน แขนแชน เตะไปข้างหน้า เตะไปข้างหลัง เข่า ข้อเท้า วือวือวือ ปลายเท้า กระดิกได้ บ้าง ปึ๊บ ปึ๊บ นิดหน่อย อ่า กางขาสิจ๊ะ ไอรอนแมนกางขา ได้แค่นี้ ข้อเท้านี่ดูลอยๆเนาะ มันดูลอยไปอ่ะ มือไขว่คว้า คู่หนึ่ง มือพนมอีกคู่หนึ่ง ชิ้นมือปล่อยพลังแต่ไม่ได้มีที่ให้เสียบเอฟเฟกต์คู่หนึ่ง แล้วก็มือไว้ปักเอฟเฟกต์อีกคู่หนึ่งทั้งหมดสี่คู่ที่ได้มาเพิ่มเติมนะครับ ไอพ่นเท้าครับ มีไอพ่นนะ โอ้เดี๋ยว มันต้องดึงต้องงัดอะไรสักอย่างเฮ้ยมันมัน ก็ได้อยู่นะเนี่ย เงยได้อยู่เออทำไมเมื่อกี้เงยไม่ได้วะ อ๋อมันต้องงัดคางขึ้น อ้าวเวรกรรมตอนแรกนึกว่าเงยไม่ได้ ตอนแรกนึกว่าได้แค่นี้มันต้องงัดคางขึ้นอีกนี่เออ อย่าลืมงัดคางนะครับ งัดคางด้วย บินได้แล้ว มียิงยาว สองนะครับ และยิงสั้นอีกสอง ต่างกันขนาดไหนนี่ อืมยิงสั้นกับยิงยาวครับ มี butterfly joint ด้วยนะ เนี่ย สองข้างนิดๆหน่อยๆ เข้าสู่ช่วงวัดความสูงของ Mark แปดสิบห้า กันครับ Mark แปดสิบห้า I am Iron Man Edition นะครับ ดูจากสี ปฏิกรณ์อาร์ค จะหมดแล้ว ถุงมือ มี Infinity Stone นะครับ สี ดูความสดที่แตกต่างกัน อันนี้ไม่ได้ฝุ่นนะ เขาลงเป็นฝุ่นฝุ่นมานะครับ ไม่ได้ฝุ่นไม่ได้ลาขึ้นนะ Mark ห้าสิบ Nano Weapon Set สอง Mark ห้าสิบ Nano Weapon Set หนึ่ง Mark เจ็ด Mark หก Mark หนึ่ง Tony Stark Piccolo The Rock โกฮัง อุลตร้าแมน Z Alpha Age บู Thanos Infinity War Cooler โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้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 